สวัสดีนักเรียน ชั้นป .หก นะคะ วิชาการงานอาชีพ ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ ก็จะเป็นการย้อนกลับไปในบท ที่สอง ของการเรียนนะคะ เนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยได้รับแจก เล่มแบบฝึกหัดไปแล้วใช่ไหมคะ เล่มแบบฝึกหัดที่เป็นลักษณะอย่างนี้ นะคะ ด้านในเป็น เนื้อหา แบบฝึกหัดแบบ on hand วิชาการงานอาชีพ ซึ่งในวิชาการงานอาชีพนี้นะคะ เรา มีทั้ง คลิป วิดีโอการสอนนะคะ แล้วก็ ใบความรู้นะคะ และ แบบฝึกหัด นะคะ จะมีแบบฝึกหัดสองแบบฝึกหัดนะคะ ในการ ในเล่มนั้นนะคะ อันนี้เป็น ของป .หก นะคะ ซึ่งในการทำในการทำแบบฝึกหัดใน เล่ม ใบงานนี้นะคะ ให้นักเรียน นำโทรศัพท์ถ้ามีนะคะ ถ้ามีโทรศัพท์มือถือ ให้นำโทรศัพท์มือถือของเรา นะคะ ไปสแกน มาสแกน คิว อาร์ code นะคะ สแกน คิว อาร์ code ตรงช่อง เอ่อ คิว อาร์ นะคะ นี่นะคะ สแกน คิว อาร์ code ปุ๊บ มันจะลิงก์ไปที่ YouTube นะคะ มันจะลิงก์เข้าไปใน YouTube ซึ่งเป็นเนื้อหา อธิบายเรื่องที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ มันจะเป็นลิงก์เข้าใน YouTube ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกที่จะใช้ ตัว คิว อาร์ code นี้ก็สามารถที่จะอ่าน ใบความรู้ นะคะ ใบความรู้ของครูที่ครูทำให้แล้วก็ไปทำ แบบฝึกหัดนะคะ การทำแบบฝึกหัดนักเรียนต้อง อ่านคำสั่งคำชี้แจงให้เข้าใจก่อนนะคะ แล้วจึงลงมือทำนะคะ ขอความกรุณานักเรียนใช้ ลายมือที่สวยงามนะคะ ในการทำ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยย้อนกลับมาทำ ในเล่ม ใบงานก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไป ต่อกันในเรื่องของอาหารและโภชนาการต่อนะคะ เพื่อที่จะเอ่อ เสร็จ ทำเสร็จพร้อมกัน เพราะว่ายังมีคนสงสัยว่า เอ๊ะทำยังไงนะคะ ก็ในชั่วโมงการงานวันนี้ก็ให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดในเล่มนี้เสียก่อนนะคะ อ่าสำหรับนักเรียนที่มีข้อสงสัยใดๆนักเรียนในชั่วโมงนี้เรียนไลน์ ถามครูได้เลยนะคะไลน์แท็กแท็กครูก็ได้ หรือว่าจะไลน์ถามส่วนตัวก็ได้คุณครู รอตอบคำถามพวกเราอยู่นะคะ อ่าสำหรับ วันนี้ครูก็ไปก่อน พบกันใหม่ใน สัปดาห์หน้าคลิปหน้า สวัสดีจ้ะ